สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเฮียปอบรรณัทนะครับ ในวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม 2566 นะครับสำหรับบินเมื่อวานก็บวกบวกบวกกันไปแล้วนะครับ วันนี้ครับในวันศุกร์ที่ 11 สิงหาครับพรีเมียร์ลีกนัดแรกก็กำลังเปิดครับทุกลีกเริ่มทยอยกันเปิดแล้วนะครับตอนนี้ 3 คู่เช่นเดิมครับเด็ดเน้นๆเอาไปบวกบวกทำทุนกันเลยนะครับ3คู่สำหรับวันนี้นะครับ ไม่ชักช้ารีรอนะครับนี่ไปที่คู่แรกเลยนะครับ คู่แรกแมนซิตี้นะครับเปิดหัวเลยครับในเวลา 2:00 ครับ ออกไปเยือนทางด้านของเบิร์นลี่ย์นะครับ น้องใหม่แชมเปี้ยนชิพครับเพิ่งขึ้นมาครับ เรามาเจอกับแมนซิตี้ครับอันดับเก่า อันดับที่1นะครับ เรามาดูกันนะครับ สถิติครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันเลยนะครับ สถิติ5นัดหลังสุดครับที่เป็นแมนซิตี้ครับ ที่ชนะทุกนัดเลยนะครับนี่ครับสถิติครับนัดล่าสุด นะครับ FA คัพนะครับก็ถล่มเบอร์ลี่มา 6-0 แล้วก็ย้อนกลับไปพรีเมียร์ลีกครับ เปิดไปเยือนชนะ 2-0 เลยในบ้านชนะ 2-0 คือกินทุกนัดครับมาดูครับ5นัดหลังสุดของเบอร์ลี่นะครับอุ่นเครื่องครับ ก็บุกไปแพ้ไม้ครับ1-0 แล้วก็เสมอเรอัลเบติส1-1 แล้วก็บุกไปชนะเบนฟิก้าครับ 2-0 แล้วก็ บุกไปแพ้ราซิงเกงนะครับแล้วก็ มาสุดท้ายครับ เปิดบ้านชนะคาร์ดิฟซิตี้นะครับได้เลื่อนชั้นขึ้นมามาดูด้านของแมนซิตี้ครับ ล่าสุดครับเกือบได้แชมป์นะครับแต่ว่าไปพลาดท่าโดนอาร์เซนอลนะครับตีเสมอท้ายเกมแล้วก็มาแพ้จุดโทษนะครับ แล้วก็นี่ครับ อุ่นเครื่องนะครับไปแพ้แอตเลติโกมาดริด2-1ครับแล้วก็ชนะบาเยิร์น 2-1 แล้วก็ชนะ โยโกฮาม่ามารินอสครับ5-3 แล้วก็ UCL ครับนัดชิงนะครับเปิดชนะอินเตอร์มิลานครับ1-0เปิดหัวพรีเมียร์ลีกครับ คู่นี้ราคาเปิดมาที่ลูกควบอาจจะไหลถึงลูกครึ่งครับผมบอกเลยคู่นี้ครับให้ VIP ครับ1เม็ดมีแน่ครับรอเม็ด2ครับจะมาตอนไหนครับ ถ้ามาไวก็ลุ้นกันต่อเม็ด3เม็ด4เลยนะครับ สำหรับคู่นี้ผมให้ VIP นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่ที่2ครับ เราขยับไปที่ลาลิก้าสเปนในเวลา 3:00 ครับ เปิดคู่แรกเหมือนกันครับเป็นทางด้านของเซบีย่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเลนเซียนะครับนี่ครับ ดาวดังครบเลยครับคู่นี้มาดูสถิติกันนะครับ เซบีย่าครับ นี่ครับการเจอกัน5นัดหลังสุดก็นัดล่าสุดก็บุกไปชนะ เมเซียนะที่เหลือ10คนโดยใบแดงครับแล้วก็เล่นในบ้านเสมอ แล้วก็เล่นในบ้านส่วนใหญ่จะกำชัยนะครับ มาดู5นัดหลังสุดครับ พวกเขาเสมอแอตเลติโกมาดริดในบอลอุ่นเครื่องครับ แล้วก็เล่นในบ้านครับ อุ่นเครื่องครับชนะเรอัลเบติสครับไปเสมอพาเลตบุกไปแพ้มัตเตเบอร์ครับแล้วก็บุกไปแพ้ฮันซ่าลับท็อปนะครับ ผลงานอุ่นเครื่องถือว่าไม่ดีครับต้องมาดูของจริงวันพรุ่งนี้ทางด้านของบาเลนเซียนะครับอุ่นเครื่องเป็นไงครับทางด้านของสุดก็ บุกไปแพ้ของแอสตันวิลล่าครับเล่นในบ้านชนะอาราเบส 2-0 ไปชนะ เซนต์กัลเลนนะครับ3-1แล้วก็ไปชนะสปาร์ตัก เตวันนานะครับ โอ้คู่แรกเหมือนกันนะครับคู่นี้มาดูเลทราคาน้ำครับ ก่อนเกมเปิดไปที่ราคาปอครับคู่นี้ผมบอกเลยครับ ยังไงก็ต้องเจ้าบ้านครับภาษีดีกว่าครับอยู่ที่เซลบีย่านะครับคู่นี้ให้ไปที่เซลบีย่านะครับบอลต่อนะครับคู่นี้ มาดูคู่ที่3กันเลยนะครับคู่ที่3เป็นโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับ เหมือนด้านของบราก้าครับ เจอกับ ฟามาดิคาลนะครับ คู่นี้ครับมาดูกันครับ สถิติคู่นี้เป็นไงครับเป็นทางด้านของ บาก้าครับที่เหนือกว่าครับนี่ เปิดบ้านชนะไปเยือนชนะมีไปเยือนแพ้ 3-2 แล้วก็เสมอนะครับมาดูสถิติครับ UCL ก็เพิ่งเพย์ออฟชนะมานะครับนี่อุ่นเครื่องชนะนี้เสมอโรม่าไปชนะบิตตันโลเวอร์นะครับนี่ครับ ชนะคาดีฟโอบาวินต้าครับนี่ครับ แล้วก็มาดูทาง ฟามาริคาลครับนี่ครับ ผลงานนะครับอุ่นเครื่องครับ เอาไปชนะ 1-0 แพ้ 3-2 ชนะ 1-0 เสมอ แล้วก็บุกแพ้ปอโต้ครับ 4-0 มาดูครับคู่นี้เลทเปิดมาที่เท่าไหร่ครับ คู่นี้ครับ เลทเปิดมาราคา ลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้แต่ผมบอกได้เลยครับ ราคามีไหลแน่นอนครับ ไหลไปลูกครึ่งครับคู่นี้ ยังไงก็ต้องบาก้าครับคู่นี้ผมให้ VIP คู่เลย คู่นี้เล่นในบ้านบาก้า ซ่าเจอชัยคู่นี้ ทีเด็ดผมครับ ติดตามมาด้วยนะครับพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงผลสกอร์ครับแต่เอาไปบวกวินวินกันเลยนะครับ สวัสดีครับ